สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี ครับ วันนี้ก็จะพาลูกค้ามาดู ที่เกษตรอีกแปลงนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนเลยนะครับ ครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ ก็เดี๋ยว ลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับผม นี่นะครับผมแปลงที่จะขายที่ดิน อยู่ในเขตของตำบลนนทรีนะครับผม นี่นะครับ ที่ดินเนื้อที่9ไร่กับอีก18ตารางวานะครับ ก็เป็นที่ เกษตรนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นที่โคกนะครับ ตามก็จะมีบ่อตรงนี้บ่อเล็กๆนะครับผม ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วนะครับ เป็นบ่อเล็กๆอยู่ด้านหน้าที่นะครับ ก็ตามที่ลูกค้าได้ดูภาพมุมสูงก็ จะเป็น แปลงนี้จะเป็นป่ายูคาทั้งหมดเลยนะครับผม ซึ่งก็ยูคานี้ก็ ปลูกมาน่าจะ ตัดมาประมาณ 2-3 รอบแล้วนะครับผม นี่น่าจะเป็นรอบที่3นะครับ ก็ล้อมรอบด้วย ที่นานะครับผม นี่ครับ จุดที่ผมยืนอยู่ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับผมก็ระบุไว้ในโฉนดเลยครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่โฉนดนะครับผมนส4จนะครับก็สามารถ ซื้อขายโอนได้ตามกฎหมายนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางสาธารณประโยชน์คือ จะเป็นป่าขึ้นเพราะว่าจุดนี้ไม่มีคนเที่ยวนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะเป็นป่าอย่างนี้นะครับ หน้ากว้างก็จะอยู่ประมาณสัก80 เมตรนะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ป่านะครับผมก็ ถนนก็อยู่ประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินดูอีกฝั่งนึงนะครับ ด้านหน้ากว้างก็จะอยู่ประมาณ80 เมตรนะครับผม นี่ครับเป็นที่เกษตรนะครับผม เนื้อที่ปลูกยูคาทั้งแปลงเลยนะครับ นี่นะครับผม ด้านหน้าก็จะมี เป็นบ่อเล็กๆ1บ่อนะครับผม อันนี้ผมลงมาด้านล่างที่นะครับ เดี๋ยวผมพาดู เขตฝั่งนี้นะครับผมหมุดไม่เห็นแล้วนะครับผม หมุดนี้น่าจะหายแล้วครับ ไม่งั้นอาจจะฝังลึกเลยนะครับผม นี่ครับ เขตก็จะถึงประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์เข้ามานะครับนี่นะฮะ ก็คือสามารถเอารถเข้ามาได้เลยนะครับ จุดตรงนี้แล้วก็ ทางมาฝั่งนี้ก็ เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับผม นี่นะครับด้านหน้าที่ทางตรงนี้ก็จะมี ที่นา กั้นไว้ด้วยนะครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับผมก็จะห่างชุมชนห่างหมู่บ้านก็ประมาณ200กว่าเมตรนะครับ นี่นะครับผม ห่างไฟฟ้าน้ำประปาก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณ200 เมตร ครับก็ การเดินทางนะครับผม ก็จะเข้ามาจากเส้นสุวรรณศรนะครับเข้าตรงบ้านนนทรีนะครับผมเลี้ยว ถ้ามาจากกบินก็คือ ตรงจุดยูเทิร์นพอดีนะครับก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ จากถนนเส้น33สุวรรณศรเข้ามาก็จะอยู่ประมาณ สัก3 กิโลนะครับผม 3-4 กิโลประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้านครับ ถนนจะเป็นถนนคอนกรีตเข้ามานะครับผม ตลอดทั้งสายเลยหลุดแล้วเข้ามาถึง เลยหมู่บ้านมา ก็จะหลุดถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณสัก200 เมตรนะครับผม ก็จะเป็นทางลูกรังเข้ามา นี่นะครับก็จะถึงที่แปลงนี้เลยอยู่ขวามือนะครับ ครับอันนี้คือ ก็ตรงนี้ก็สามารถเอารถเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับ ก็คือเป็นทางสาธารณประโยชน์ มาถึง เขตก็คือจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ก็ที่แปลงนี้จะมีที่นาล้อมรอบเลยนะครับ ครับตามแนวนี้เลย หมุดนี้จะไม่เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับ เข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์ จนตลอดแนวเลยนะครับผมแต่ว่ายัง ตรงนี้ไม่มีคนเที่ยวอาจจะรกหน่อยนะครับ แต่ก็คือจะระบุไว้ในโฉนดอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นทางสาธารณประโยชน์ นี่เป็นพื้นที่ที่จะขายนะครับผม เป็นป่ายูคาทั้งแปลงเลยนะครับ ก็จะมี บ่อเล็กๆอยู่ด้านหน้าอยู่ นี่นะครับ นี่คือพื้นที่ที่เป็นบ่อนะครับผม นี่ครับ ที่โอเคเลยนะครับผมสวยเลยนะครับ ห่างชุมชนแค่200กว่าเมตรเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเป็นบ่อตรงนี้แค่จุดเดียว เป็นบ่อไม่ลึกนะครับผม เป็นบ่อปลาไม่ลึกประมาณ น่าจะอยู่ประมาณสัก3 เมตรได้นะครับ 2-3 เมตรประมาณนี้นะครับ นี่คือที่ที่จะ ผมเดินอยู่ในที่ที่จะขายแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่ง ริมสุดนะครับผม ก็จะมีทุ่งนาล้อมรอบเลย นะครับ นี่นะครับผม ที่สวยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะก็จะเป็นพื้นที่ข้างเคียงนะครับผมก็จะเป็นทุกที่นา ด้านหลังที่แปลงนี้ก็ตามที่ลูกค้าได้ดูภาพมุมสูงก็จะเป็นที่นาเหมือนกันนะครับผม ก็จะปลูกป่ายูคาเต็มพื้นที่เลย นี่นะครับ พื้นที่9 ไร่นะครับผมกับ เศษประมาณ18 ตารางวานะครับ ครับก็ขายยกแปลงเลยนะครับผมไม่ได้แบ่งขายนะครับ โอเคครับผม วันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมที่เบอร์ 064 ครับ 9469789 นะครับผมพัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี ครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนด้วยนะครับผม ยังมีที่สวยๆที่ แปลงเล็กๆเผื่อมี ตรงใจกับลูกค้าที่กำลังหาอยู่นะครับ ก็จะมีเพจ ที่ดินปราจีนแล้วก็ช่อง YouTube เป็นก็พิมพ์คำว่าที่ดินเว้นวรรคปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ